มาครับทุกคนวันนี้ในเมื่อแม่งเปิดไม่ได้สุ่มไม่ได้นะครับเราก็จะเติมไปเลยนะฮะการันตีอาวุธม่วงแล้วเดี๋ยวเรามาสุ่มกันว่าเราจะได้อาวุธม่วงท็อปหรือเปล่าแล้วก็ได้อะไรนะฮะไปดูกันผมรับแพ็คมาก่อนผมบอกว่าผมเติมแพ็คนี้มานะฮะเป็นแพ็ค limited นะครับ tier 1ถึง tier 4นะยอดเท่าไหร่ครับแพ็ค 4,200 บาทครับผม 4,200 เติมผ่านร้าน Majestic Shop นะครับเติมผ่านร้าน Majestic Shop นะครับเติมถูกกว่าเติมเองเติมถูกกว่าแพ็คในมือถือด้วยนะครับอันแรกเนี่ยได้800กับสุ่ม summon 11 ตัว 2 ครั้งนะครับแล้วก็ได้ summon สีเขียวไป 1 ตัวนะครับและอันนี้เหรียญเอาไว้ทำอะไรไม่รู้เดี๋ยวไปดูกันอีกทีนึง tier 2นะครับจะได้เพชร 2,400 นะครับรวมกับ800เนี่ยจะเป็น 3,200 นะครับแล้วก็ได้เปิด summon อีก3อีก6โอ้โห60 ตัวเนี่ย66 ตัวนะแล้วก็ได้อาวุธสีเขียวการันตีครับ ส่วนแพ็คอันที่3 tier 3เนี่ยได้ทั้งหมด 4,000 เพชรรวมกับ 3,200 เป็น 7,200 นะแล้วก็ได้เปิด summon อีกนะครับ33 ตัวนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยได้อาวุธสีม่วงนะครับการันตีนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปสุ่มเอาว่าจะได้อันไหนแล้วก็ได้เพชรอีก 8,000 ทั้งหมดรวมแล้วเนี่ยจะเป็น 15,200 เพชรนะครับที่จะได้นะ 15,200 เพชรที่จะได้แล้วก็เปิดสัตว์อีก 22 66 เป็น 88 88 บวก 33อ้าวเป็น113เหรอไม่รู้113ป่ะวะ88 100 113 113 ตัวจริงๆเนี่ยถ้าเกิดเทียบราคาแล้วเอามาดูกันว่าสมมติว่าจะเปิดอันเนี้ย113 ตัวต้องใช้ประมาณ 20,000 กว่าเพชร 20,000 กว่าเพชรนะ อันเนี้ยต้องใช้เนี้ย20,000 เพชรถึงจะเปิดได้100 ตัวนะ113 ตัวแล้วก็ถ้าเกิดจะเติมเพชรให้ได้10,000 กว่าเนี่ย ไม่ต้องแพ็คอันเนี้ย2แพ็คอะและแพ็คนี้2แพ็คไม่เท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย หลายพันอะผมว่าแพ็คนี้ก็คุ้มอยู่ไอ้ที่ผมซื้อมาแค่ 4,200 เนี่ยมูลค่าแม่งเกินตัวอยู่แล้ว มูลค่าแม่งเกินตัวอยู่แล้วเดี๋ยวผมรับมาเลยครับเห็นไหม มา4แพ็ค ไม่ต้องกดรับทีละอัน โชะ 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 มา ดูเพชร 15,000 เพชร 15,000 นะครับอ่ะเดี๋ยว ไอ้สีม่วงเนี่ยค่อยการันตีดีกว่า สีม่วงค่อยโอ้โหเหี้ยตีบอสเมื่อกี้อย่างเน่าเลย เอาสีฟ้าไปก่อน ให้ดูฉาก cutscene ก่อน เยี่ยมีแล้ว โอเค เปิดสัตว์ก่อนดีกว่ายังไงนะมันก็สีม่วงอยู่แล้วใช่ป่ะ อ่ะเรามาดูก่อนว่าอาวุธม่วง ถ้าอาวุธม่วงนะครับ damage มอน common damage มอนแรงขึ้น 5% นะครับ อันนี้ป้องกัน อันนี้ตีบอส อันนี้ ตี monster อันนี้ก็ดีอยู่ตี monster เนี่ย อันนี้ตีคน อันนี้กันคน อันนี้ตีคน อันนี้ skill แรงขึ้น อันนี้ cri damage ต้องได้อันนี้ ผมว่าผมอยากได้อันนี้นะฮะ ไม่ก็ cri rate หรือไม่ก็อันนี้อะ all damage เนี่ย เราจะไม่เอา character หรือจะไม่เอามอนอะ skill ไม่เอา นี่ต้องอันนี้ ผมว่าต้องอันนี้ทุกคนหัดครับ ใช้ได้ทุกตัวใน ID เผื่อเล่นคลาสอื่น อาวุธก็ใช้ได้ทุกตัวใน ID เพราะว่าตัวรองผมก็เล่นอาชีพเดียวกันอยู่แล้ว แต่เดี๋ยวเราเอาสัตว์นะครับ อันนี้ผมว่าผมเอาอยากได้อันนี้ cri rate ไม่ cri rate ก็ cri damage อะเอา นี่ก็ cri rate แต่ว่า stat ต่างกัน ขอ cri rate อะเพราะว่าผมอยากทำสาย cri damage ก็ได้ สองอย่างนี้ถ้าออกมาเนี่ยคือเอาเลยไม่รี โอเค นะ และณช่วงเวลาต่อจากนี้ไป เราก็จะดูว่าอาวุธม่วงชิ้นไหนจะมานะฮะ พร้อมยังทุกคน ไป เฮ้ย ไม่เคยเห็น cutscene เลย ไม่เคยเห็น cutscene ไม่เคยเห็น cutscene อันนี้ดูดิ ถ้าได้ม่วงมันจะเป็นยังไง โอ้เป็นสีม่วงแบบนี้เหรอ เฮ้ย อะไรวะ น้ำแข็งเหรอ มันคืออะไรวะ โอ้โห ไม่เอา เรื่อง burn ขอให้บอกเลยไม่เอาอันนี้ ไม่เอาอันนี้ ไม่เอาครับ ผมไม่ต้องรีไป เฮ้ย อะไรวะเนี่ย Star Charm ว่าไม่ดีอีกแน่เลย ออดาโอ้โหป้องกัน damage 2%ไอ้เหี้ยกูขอ cri damage cri rate all damage ก็ได้อ๋ออะไรก็ได้ว่ะลีไม่เอาทองไปเลยจาน มันไม่ทองกันดิเฮ้ยอะไรวะเนี่ย โบลิ่งโบ เอ้ยไอสัตว์แล้วมันแพงขึ้นเรื่อยๆด้วยนะ ให้เพชรกูมาเนี่ย สงสัยจะไม่ได้ใช้ไอสัตว์โอ้ damage ตีมอน 5% เอาไงดีวะ ตีมอน 5% น่ะฟาร์มดีฟาร์มดีอันเนี้ยฟาร์มดี แต่มันไม่ใช่ cri rate ไงอันเนี้ยฟาร์มดีอันนี้ฟาร์มดีมันตีมอนแรงขึ้น 5% มันก็ต้องเอาอันนี้นะเฮียแม่งอยากได้ cri rate ไข่นะทุกคนต่อนะ ต่อนะ โอ้โห ไม่มีดงไม่มีแดงเลย11 ครั้งมันจะได้หรือเปล่าไม่ม่วงก็ทองขอออกมาเหอะ มึงแจกมาเยอะก็จริงนะ แต่มึงจะเกลืออย่างนี้ไม่ได้ ขาวนวลเลยขาวจั๊วเลยรู้ ทำเป็นรู้เฮียกูชอบความขาวหมาใหญ่เลยนะ เฮ้ยอ้าวเฮีย เกินไปหรือเปล่า เปล่า เกินไปเปล่า บึ๊บเฮ้ยมาแล้วว่ะมาแล้วมาแล้วอะไรวะอะไรวะ เฮ้ยมีทรงมีแสง มีโซนมีแสงกดแม่งเลยเปล่า ม่วงหรือเปล่าวะ โอ้โหฟ้ากูดูหน้าตามึงแล้วไม่น่าเกิดเป็นม่วงได้ ไอ้ไก่ ไปต่อโอ้โห ไม้กูเห็นหน้าบ่อยๆหน่อยทัด ไม้กูเห็นหน้าบ่อยๆหน่อย น้องเป็ด โอ้โหมึงสคริปต์ไปเลย เฮ้ยเหมือนได้ตัวอะไรมาวะตัวไม่ซ้ำเหรอ โอ้โห จะหมดแล้วเนี่ยเหลือกี่อันวะ เหลือกี่อัน4อัน4อัน4อัน อ๋อนิ่งนิ่งเลยนิ่งเลย สีอื่นน่ะโอ้นิ่งเลย นิ่งเลย ยังนิ่งอยู่ไอสัตว์ไม่ไหวแล้วไม่ใช่แล้วเหลืออีกอันเดียว ทุกคน ช่วยกูด้วย สีทองสีทองสีม่วงสีม่วงเพียง ทองม่วง ทองม่วงล่วงไปเลยเยี่ยม บันเทิงดีชอบ เดินอย่างนี้ไม่ไหวนะ โอ้ ผสมเอา โอ้โหขนาดผสมโอ้เฮียเขียวเยอะเขียวเยอะโอเคโอเค อ๋อเมื่อกี้ไม่มีฟ้าเลยนี่หว่า โอ้โหซ้ำด้วย เฮ้ยเรามีโอกาสนะฮะเรามีโอกาสได้ ตัวทองว่ะเรามีโอกาสได้ตัวม่วงเฮ้ยเอาว่ะ เรามีโอกาสได้ตัวม่วง เราจะง่วงหรือเปล่า ไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์วะ ตัวม่วง 0.9 0.9% 0.4 สาธุ99ไปทีนึง เฮ้ยดอกนี้ต้องใช่แล้วล่ะคอนเทนต์ไปดิ3 2 1กด เหี้ย ไอ้เคมึงตัวซ้ำด้วยนะ โอ้โหเฮ้ยอย่าบอกว่าน้องเป็ดเก่งสุดอะ แต่น้องเป็ดแม่ง ไม่คิ เฮ้ยไอ้นกฮูกดีว่ะบวกกับธนูเราแล้วเราตีมอนแรงขึ้น 10% เลย CP ลดนิดนึง แต่ว่ายิงแรงกว่าเดิมอย่างน้อยก็ยังมีดีบ้างวะเฮ้ยกูว่าเอาน้องเป็ดออกไปเดินดีกว่าน้องเป็ดน่ารัก